สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน THAIDADDEE นะครับ จะพามาเซตค่า mppt รุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้นะครับ mppt 20 แอมป์นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ หน้าตานี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาเซตค่านะครับ ว่าเขามีคุณสมบัติอะไร นะครับ ตัวนี้มาแรงมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ คุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ อันนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นช่องของเสียบแผงนะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องแบตบวกลบนะครับ แล้วก็ค่าตัวนี้นะครับ เขาจะสลับไปสลับมานะครับ ตัวนี้ก็คือบอกวัตต์นะครับ P ก็คือกำลังนะครับ อันนี้โวลต์นะครับ 13.2 โวลต์นะครับ P ก็คือ200 วัตต์นะครับ อันนี้ 13.8 โวลต์นะครับ กระแส 13 แอมป์ชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือ สถานะการทำงานประมาณนี้ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ การเซตค่านะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่มซ้ายมือจะเป็นปุ่ม เซตแอมป์ชาร์จนะครับ แอมป์ชาร์จตัวนี้กดค้างเข้าไปนะครับ นี่ครับ เลือกได้เลยว่าจะให้ชาร์จที่กี่กระแสกี่แอมป์นะครับ รุ่นนี้ ให้ชาร์จที่กี่แอมป์นะครับ เลือกได้เลยสำหรับแบต แอมป์น้อยๆก็สามารถเลือกได้สามารถชาร์จได้นะครับ แล้วกำหนดแอมป์ชาร์จได้นะครับนี่ครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการตั้ง boost charge นะครับ ให้เรา กดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ กดพร้อมๆกัน เนี่ยครับ เราก็สามารถตั้งโวลต์ชาร์จได้ครับคือระบบ 12 โวลต์ ชาร์จไม่เกินกี่โวลต์ให้ตัดนะครับ อันนี้ในที่นี้ระบบ 12 ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 14.4 นะครับ เมื่อถึงชาร์จมาไฟถึงขนาดนี้ก็ให้หยุดชาร์จนะครับ ทีนี้มาดูนะครับสถานะการทำงานนะครับ ตอนนี้เราจะทดสอบกับ แผงประมาณ 160 วัตต์นะครับ ไฟ 18 โวลต์นะครับ นี่ครับ เราจะจำลองตัวนี้นะครับ จำลองตัวนี้นะครับ ปล่อยไฟมาประมาณ 27 โวลต์นะครับ ประมาณ 8 แอมป์ นะครับ ประมาณ 8 แอมป์นะครับ มาดูนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้ก็คือเขาชาร์จได้ที่ 13 แอมป์นะครับ 13 แอมป์นะครับ ปล่อยมา 8 ชาร์จไป 13 นะครับ ถือว่าอันนี้คือเป็นการ boost นะครับ ถือว่า boost ได้ดีมากนะครับนี่ครับนี่ครับ ปล่อยมาประมาณ 8 แอมป์นะครับ แล้วก็มาชาร์จลงแบตที่ประมาณนะครับเดี๋ยวดู 13.9 แอมป์ถือว่า boost ได้ดีนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ อันนี้นะครับโวลต์ที่เราปล่อยมานะครับ20 โวลต์นะครับ ประมาณ 8 แอมป์นะครับ ปล่อยเข้ามาชาร์จในระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมาดูนะครับ ตัวนี้ก็คือ 13.9 โวลต์นะครับ โวลต์แบต แล้วก็กระแสชาร์จ 13 แอมป์นะครับ 200 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่า boost ได้ดีมากนะครับ ปล่อยมา 8 แอมป์ ชาร์จ 13 ชาร์จ 13.2 แอมป์นะครับ อันนี้ หาได้ไม่ง่ายนักนะครับ ถือว่าเป็น boost เยอะมากนะทีนี้ในระบบ 12 เราจะมาจำลองว่าสมมุติว่าเราใช้แผง 550 วัตต์นะครับ แผง 510 วัตต์นะครับ เราปรับไปดู 550 วัตต์ เราปรับไปประมาณทัก 42 โวลต์นะครับ กระแสชาร์จ 550 วัตต์นะครับ ถ้าเขาชาร์จเต็มก็คือ 13 แอมป์นะครับ 13 แอมป์นะครับ ลองตั้งดูนะครับ ว่าระบบ 12 โวลต์ของ mppt ตัวนี้เขาจะทำงานยังไงนะครับ โอเค 42 โวลต์นะครับ ปล่อยมาประมาณ 4-5 แอมป์นะครับ 4-5 แอมป์มาดูที่นี่นะครับ นี่ครับ ก็คือระบบ 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ถ้าเราคำนวณนะครับ ก็เอา 12 โวลต์คูณ 20 นะครับ เต็มที่ของเขาคือทำงานที่ 240 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้เขาทำได้ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ปล่อยมานะครับ ตอนนี้นะครับเนี่ย 228 ค่อยๆ boost ไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ คือ mppt ตัวนี้นะครับ เขาเป็น 20 แอมป์นะครับ เขาเป็น 20 แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เขาปล่อยมานะครับ โวลต์สูง โวลต์สูงแต่ปล่อยมาประมาณ 4-5 แอมป์นะครับ เขาก็ยังทำงานที่นะครับ ทำงานที่ 20 แอมป์นะครับ นั่นหมายถึงยังไง 238 หรือ 240 ก็คือเป็นไปตามที่เขากำหนดนะคือ 12 โวลต์ 20 แอมป์ก็คือเต็มที่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข้อดีนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้แผง 550 วัตต์นะครับ จริงๆอ่ะเขาผลิตมาได้ที่ ประมาณ 13 แอมป์นะครับ ทีนี้ ถ้า mppt ตัวหนึ่งอ่ะรับที่ประมาณ 5 แอมป์เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะขนานตัวนี้ 2 ตัวได้เลยนะครับ สามารถที่จะแผง 550 วัตต์ เราสามารถที่จะชาร์จได้เลยในระบบ 12 โวลต์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ อันคือ charger ตัวหนึ่งนะครับ ระบบ 12 โวลต์นะครับ ระบบ 12 โวลต์ชาร์จที่ 13 แอมป์นะครับ นี่ดูนะครับ ทีนี้ถ้าแผง 550 วัตต์นะครับ เขาไม่ได้ปล่อยมา 5 นะครับ เขาปล่อยมา 13 เพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้เราขนานได้เลยนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ใช้ดีนะครับ ระบบ 12 โวลต์ใช้แผง 550 วัตต์ แล้วผลิตไฟมาได้ชั่วโมงละ 400-500 วัตต์นี่ไม่ธรรมดานะครับ คือแผงหนึ่งแผงเดียวนะครับ สามารถผลิตไฟได้ชั่วโมงละ 400-500 วัตต์เนี่ย 1 วัน 5 ชั่วโมงก็ประมาณ 2,400 2,500 วัตต์เนี่ย อันนี้แนะนำเลยครับ ใช้ดีนะครับ หาได้ไม่ง่ายนักนะครับ ที่ผลิตไฟ 550 วัตต์ขนาดนี้นะครับ แนะนำ MPPT รุ่นนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น PWM อย่างตัวอื่นนะครับทำผลิตไฟไม่ได้ขนาดนี้นะครับ MPPT แบบเดิม PW ไม่ใช่ PWM สมัยก่อนอ่ะใช้ได้แค่แผงประมาณมากสุดนะครับ 30 แอมป์เนี่ย ใช้ได้แค่ 250 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาใหม่ เขียนโปรแกรมใหม่นะครับ แนะนำเลยใช้ดีนะครับ ใช้กับแผง 550 วัตต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขนานตัวนี้ 2 ตัวนะครับ ก็จะสามารถผลิตไฟให้เรานะครับ ชั่วโมงหนึ่ง 400-500 วัตต์ได้สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ อันนี้เราจะทดลองในระบบ 12 โวลต์นะครับ ทีนี้ตัวนี้คุณสมบัติเขาอีกอันหนึ่งเขารองรับทั้ง 12 ทั้ง 24 โวลต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะทดสอบระบบ 24 โวลต์นะครับ อีกทีนะครับ ครับมาดูนะครับ ทีนี้ผมจะลองนะครับ ลองกับแผง 550 วัตต์นะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับว่า 24 โวลต์จริงๆ สเปค 24 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ก็ประมาณสัก 480 วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ตอนนี้ก็คือนะครับ โวลต์คือ 24 โวลต์นะครับ แอมป์ยังไม่ชาร์จ ยังไม่ปล่อยไฟมานะครับ วัตต์ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ผมปล่อยไฟมานะครับ 42 โวลต์นะครับ เสมือนแผง 550 วัตต์นะครับเนี่ยครับ 41 โวลต์นะครับ ปล่อยมาที่ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์มาดูนะครับ ตัวนี้ดูเขาชาร์จนะครับ ดูว่าเขาทำงานได้อย่างที่ระบุไว้ไหมครับ ตอนนี้มาดูนะครับ ชาร์จ 16 แอมป์นะครับ โอ้โห 513 วัตต์นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ที่ต้องการเลยนะครับ MPPT ตัวนี้ถือว่าดีมากเลย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ หาได้ไม่ง่ายนักนะครับ ที่เขา boost เยอะขนาดนี้นะครับ คอยดูนะครับ ปล่อยมานะครับ ปล่อยมาที่ ประมาณ 9 แอมป์นะครับ ดูได้เขาชาร์จที่กี่แอมป์นะครับ 14.5 แอมป์เลยนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ต้องใช้นะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับ mppt ตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องมองแล้วนะครับว่าจริงๆเขาทำงานนะครับ เทียบกับ PWM แล้วคนละเรื่องเลยนะครับเนี่ยครับ ตามสเปคที่เขาเขียนมาก็คือ 24 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ 480 วัตต์นะครับนี่ครับเนี่ยเขาทำงานได้ 400 443 เมื่อกี้ตก 500 กว่าเลยนะครับ นี่ครับ 458 นะครับนี่ครับ กระแสที่ปล่อยมาประมาณ 8 แอมป์อันนี้มันเหมือนแผง 550 วัตต์ 1 แผงนะครับผลิตได้ขนาดนี้นะครับ ลองมาคิดดูนะครับใน 1 วันนะครับ ถ้าผลิตขนาดนี้นะครับ ใน 1 วันนะครับ ประมาณ ก็ผลิตได้ก็เกือบ 2,000 กว่าวัตต์นะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ นี่ครับ แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับว่า mppt ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ ในระบบ 24 น่าใช้มากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การเซตค่า mppt การแนะนำ mppt ตัวใหม่นี้ก็คือแนะนำประมาณนี้นะครับ ภาพโดยรวมแล้ว ดีมากนะครับ ชอบตรงนี้เขา boost ได้แรงนะครับ boost ได้แรงนะครับ boost จาก 8 แอมป์มาเป็น 13 แอมป์ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับเนี่ยครับ 13 แอมป์ แผงปล่อยมา 8 แอมป์นะครับเนี่ยครับ โอ้หาได้ไม่ง่ายนักนะครับ mppt นะครับนี่ครับ แนะนำเลยนะครับเนี่ยครับ mppt ตัวนี้หน้าตานี้นะครับ ใช้ดีนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ